โชว์เลยพี่โชว์ไป
ไหนอะอยู่ไหนอะ ไหนอะไหนอะมาดิใครจะต่อยอะ
มาดิ
โหลไอ้ควายมองหน้ากูไหม
รอแป๊บเว้ยรอแป๊บรอ
เสียงเหมือนอาก้าเลยว่ะพี่
ใช่ใช่เอากาไม่ใส่
โหลไอ้ลิงมองหน้ากูไหมอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
1-0นะ1-0นะ
มึงเล่นโคตรน่าเหี้ย
อะไรมึง
โคตรตึงอ่ะเพื่อน เพื่อนต่อยโคตรตึงอ่ะเพื่อน
เขาด่ากูเล่นหน้าหมีเพื่อน
เป็นเหี้ยไอ้สัตว์
พ่อกระจอกอ่ะต่อยน้องกูก่อน ตลกโปพ่อเอ้ยมันโปเหรอวะ
โอ้ยน้าเฮียอะไรวะ
เพื่ออะไรเธอ
ยาวน้อง สวย สวย
ไหวหรือเปล่า
อย่าแพ้นะพี่อย่าแพ้นะพี่แพ้เสียหมาเลยนะพี่อย่าแพ้นะพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำไมล้มต้องซ้ำวะเฮ้ยไม่
ไอ้เด็กเหี้ย
เดี๋ยวมาบอกนี้มันดิอย่าแพ้พี่อย่าแพ้พี่ เดี๋ยวมาบอกมันดิ
เย้
เสียหมาเลยพี่เสียหมาเลยพี่เสียหมาเลยเสียหมาเลย
เลขอะไรวะเลขอะไรวะ
เสียหมาเลยอ่ะ
แพ้อีกแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาเลื้อนตะแพ้สองวินเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกพี่มึงตัวเหี้ยเกินอ่ะกอแตกไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้โหร้องจัด
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องแต่มันตัวเหี้ยจริง
โอ้
ไม่หรอกตัวเหี้ยแบบเนี้ยไม่มึงกับกูไหมไอ้หัวดำมึงต่อยเป็นไหม มึงกับกูไหมแบบพี่